การทดลองสุดขั้วขอนำเสนอ เรื่องราวอันน่าทึ่งเกี่ยวกับฟอง สารเคมีหลายชนิดทำให้เกิดฟองขึ้นมาได้ อย่างเช่น ฟองจากสบู่เหลว เมื่อเราตีน้ำสบู่ให้มีอากาศไหลผ่าน ก็จะเกิดฟองอากาศจำนวนมาก หรือฟองจากอากาศที่ไหลผ่านน้ำยาล้างจานที่มีความหนืดอย่างนี้ และฟองที่น่ามหัศจรรย์ซึ่งเกิดจากสารเคมีของนักทดลองสุดขั้ว การทดลองเกี่ยวกับสารเคมีมีอันตราย ต้องให้ผู้ใหญ่เป็นผู้ทดลองด้วยความระมัดระวังนะครับ ภายในหลอดทดลองรูปชมพู่ขนาดใหญ่นี้ มีสีผสมอาหารสีสันสวยงาม เมื่อนักทดลองสุดขั้วเติมไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ และหยดสบู่เหลวลงไป แล้วหันไปผสมสารโพแทสเซียมไอโอไดด์ลงในน้ำเปล่าให้กลายเป็นสารละลาย ใส่แว่นตาป้องกันให้พร้อม ก็ได้เวลาของความตื่นเต้นแล้ว เทสารละลายโพแทสเซียมไอโอไดด์ตามลงไป คำถามอยู่ตรงนี้ เด็กๆคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นในหลอดทดลอง จะเกี่ยวกับฟองยังไง แล้วเป็นแบบไหน คิดวิทย์กันให้ดีๆนะครับ